สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน นี่ฮะ เก็บของเสร็จแล้วกำลังจะออกจากโรงแรมนะทุกคน พี่เขากลับไปแล้วครับ พี่เขามีงานมีปัญหากลับไปแต่เช้าเลย ก็เลยว่าตุนก็เดินมาอาบน้ำแต่งตัวก็เดี๋ยวก็จะขับออกไปหาข้าวกินแล้วครับ เนี่ยไกกินกัน ลงมาแล้วเช็คเอาท์แล้วทุกคน กระเป๋าใบหนึ่งกล้องหนึ่งอัน โอ้ขอ แดด ครับ แดดร้อนมากทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวขาหมู ตัวสั่งบะหมี่คากิครับ นี่เจ๊เปิ้ลเจ้าเก่า คิดถึงคิดถึงมากเลย มาต้องมากินฮะ นี่ครับ
คิดถึงอยู่เหมือนกัน
นี่โหบอกเลยว่าฉ่ำมาก
อย่ามากนะคะ
ฉ่ำมากฉ่ำมาก นี่ดูดู
ช่ำๆมากินกับพี่ตูนเลย
<laughs> อันนี้เปลี่ยนเวลาเปิดแล้วเหรอครับ
ใช่
เปิดกี่โมงครับ เปิดกี่โมงตอนเนี้ย
ก็ บ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม
บ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ พี่ตูนผอมไหมป่ะ
เปลี่ยนเวลาใหม่ค่ะ ฮะ
ผอมไหมป่ะ
โอ้ยอ้วนขึ้นนะครับนี่
ใช่เหรอ
<laughs> บอกเลยว่าฉ่ำมาก พิกัดเดียตรงตรงไหนครับพิกัดขอบอกพิกัดหน่อย
พี่พี่กัดตรงตรงไหนไหม
อยู่เข้ามาตรงซอยนี่ก็ได้
ซอยนกเขา
ซอยนกเขา หรือเข้ามาทาง เอ่ออรุณโนไทยก็ได้ครับเอาเบอร์ขอเบอร์ขอเบอร์
อนุโนไทย ศูนย์หกหนึ่ง
ฮะ
สี่สี่เก้า
ครับ
สามสามเก้าแปด
อ่าโทรมาถามทางเขาเนาะ
ค่ะ
นี่ฮะ ถ้าให้บอกบอกก็ไม่ถูกเหมือนกันตอนนี้ <laughs> จ้าคากิจ้า
พี่ตูนเอาคากิอย่างเดียวใช่ไหม
นี่ฉ่ำมาก
ไส้ก็มีนะนั่น
ใส่ไส้ให้หนูด้วยก็ได้
เอาปะ
เอาเอาเอา
คากิไส้เนาะ
จ้า นี่ บอกเลยว่าเด็ดเด็ดเด็ด ส่ง delivery เหมือนเดิมไหมครับนี่
เหมือนเดิม
อ๋อ
มีแกฟูดแล้วนะเดี๋ยวนี้พี่ตูน
อ๋อ ในพัทยาก็มี GrabFood มี delivery ฉ่ำมากทุกคนของตูนสั่งเป็นบะหมี่ไม่ต้องให้เยอะนะ
ใช่
เดี๋ยวกินไม่หมด แหมต้องดักคอไว้ก่อนเลย
เยอะแล้วเสียเสียใจแล้วจะเอาฉ่ำๆหรือจะเอาแบบกรุบกริบ
อืม ช่ำๆครับไปเปื่อยๆเลยนี่
เอาฉ่ำๆที่ใช่ไหมนิ่มๆนะ ไปเปื่อยโอ้ยนี่แต่ไปเปื่อยก็ต้องอย่างนี้มีสองขนาด
อืม
อืม
เนี่ย ดูความฉ่ำซะก่อน
เห็นไหม
ใครอยากมากินแม่ไม่ถูกก็โทรมา หาไม่ยากครับ
ใช่ไม่ยากเลย
แค่เข้ามาซอยอรุโณทัยก็ได้พัทยากลางเนี่ย
ใช่ พยักกลางทะลุแม็กมวยไทย
ครับ นี่ บะหมี่อันนี้บะหมี่เด็ดเลยครับบะหมี่เป็นแบน
อืม หมี่แบนแต่จะเอานี้ให้พี่ตูนด้วยเนี่ยอร่อยมากนะพี่ตูนเอ็นใช่
โอ้โหกรึบๆใช่ไหมครับ อืม
เอ็นเนี่ยเอ็นเนี่ยเอ็น อืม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 เอ็นนะพี่ตูน
อืม อืม
อืมต้องให้คนหลอกกินสิของอร่อยนี่นี่
<laughs> คอลลาเจนครับเพิ่มคอลลาเจนก่อน
ไอเจน อืมทำชาม จัดไป
ไส้ไส้บอกเลยไม่มีไม่มีกลิ่นคาวนะครับทุกคน
อืม อืม อืมไง
อืม
<laughs> ฉ่ำๆให้พี่ตูนเลย ไปสักหน่อยสิ
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดโห
ใช่สิอื ม
ตลอดเลย
อื
เรากินไม่หมดนะ
ม อืมให้หมดสินานๆมาต้องหมดสิคะแหมแล้วรู้ใจด้วยนะวันนี้เจียวกระเทียมไม่สดใหม่ๆเลยเนี่ยพี่ตูน
เออ
ชอบกระเทียมเยอะเปล่า
ครับนี่ ครับชอบกระเทียมเจียวเยอะๆหอม
โอเค สั่นไป
ๆนี่
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวขาหมูข้าวขาหมูทุกคนข้าวขากิ อืม ฉ่ำ
อืม
โอ้โหกินหมดไหมเนี่ยเยอะมาก ไปไปทุกคนนี่ ที่โตเขาโอ้โหนี่ครับพริก พริกเพียบเลย พริกน้ำส้ม เยอะมาก ครับมาทุกคน ถึงบะหมี่ขาหมูบะหมี่คากิ เยอะมากร้านเนี้ยต้องมานะถ้าอยู่พัทยาหรือมาเที่ยวพัทยาต้องได้แวะ หยุดทุกวันอาทิตย์ อืมอร่อย ไม่ต้องปรุงก็อร่อย แต่เราเริ่มแบบแล้วชอบความจัดจ้าน ทุกคนจะกินเผ็ดไปบางมื้อทุกคน ไม่ต้องไม่เผ็ดเยอะไม่เผ็ดเยอะอันนี้ไม่เผ็ดเยอะเราจะกินลูกโดด กินลูกโดด อืม หอมมากหอมแบบเส้นบะหมี่ก็หอมสุดเลย
มันต้อง ไปกับพ่อพ่อไปรับ
อืม
มาจากโรงเรียน
มีมีน้ำส้ม
ก็นี่น้ำมันสนุก
อืม อร่อยเส้นบะหมี่แบนๆ ขายหมดประมาณกี่โมงครับ อืม
ทุ่มแต่เก็บสี่ทุ่มแต่ก็คือสามทุ่มกว่าก็หมดแล้วลูก
ครับ ไส้ครับ
น้ำ
อืม อืม
ห้า ไม่ไหว ไป ไปไป
เด็ดมาก
ได้
ไม่เลี่ยนนะทุกคนจิ้มน้ำส้มเนี่ย ร้อน อืม
ธรรมดาสองกล่อง
ขายดีมากครับ อืม อืม
ก็ไปหาปลาดีกว่า น้ำท่วม
บ้านไม่มีแล้วนะ
น่าโคราช ปลาจีนนู่นน่ะ
ราดได้เลย
ยัง ฝนมาอีกสองวันสามวัน
อืม
โดนอีก ไปหาปลาดีกว่าวะ ได้แน่ๆ นั่นน่ะสิเส้นนั้นไม่เคยท่วมนะกี่ปีกี่ชาติก็ไม่เคยท่วม
เออ อร่อย
ไอ้ไอ้จุดที่มันน่าจะท่วมเสือกไม่ท่วม
แนะนำนะทุกคน
ไอ้จุดไม่ไม่น่าท่วมดันท่วม
หอมกระเทียมเจียวมาก
น้ำไม่เข้า
ก็ไอ้นี่ไง
แล้วมันมี
มันไปทำอุโมงค์ใช่ไหม
อืม
ไปกวาดน้ำไหลเขา
ผม
เออ
โอ้ทำ
อุโมงค์มันผ่ากลางไงน้ำน้ำจริงมันจะไหลตรงพื้นที่ไปทำเป็นทางเดินทางเดินทางน้ำวิ่งลงตรงนั้น
แค่งานวาน
ไปกวาดพอดี น้ำก็มาตรงนั้นน่ะที่ตรงนั้นมันเป็นคลองทำเป็นทางได้
อืม ไปหาหมูเลยอ่ะ
ทางหลวงสายหลวง
น้ำลายไหล
หนีออกมา
แต่รู้แต่รู้ว่าไปหาปลาดีกว่า เอออากาศน้ำชุ่มแล้วก็ เออ
อืมทุกคน
อุ้ยมันมาจากอ่างนั่นน่ะ
หายไปแล้ว
โอ้ ปลามันออกจากอ่างปลาเลยเรื่อง เกิดแล้วพอก็ปล่อยไอ้นู่นก็ปล่อยปล่อยต่างคนต่างปล่อยหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องหาปลาไหลแล้วนะพี่ มันไม่กลัวมันงานพอมันไม่มีอะไรแล้ว
โอ้เมื่อก่อนนี้นะลูกค้าจ้างช่องรถสอบตอนนี้
เพิ่มน้ำหนักหน่อย ไส้คือดีมาก
ใช่ เดี๋ยวนี้ไปมันมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันไม่น่ามันไม่น่า
ใกล้ๆ
ขาดแล้ว
ไอ้เฮียตู่ไงสารยุทธไอ้สัตว์นี่
อืม
ไอ้เฮียตู่สารยุทธไง ใครว่าที่ยิงไอ้เสือแดงแม่นว่าเอาไปยิงมันทีว่า ผู้ช่วย ดีแล้ววันนี้ที่ผมไม่ซื้อ เพราะช่วงนี้รัฐบาลไม่มีตังค์ใช้ เพราะมันไม่มันจะไม่แบ่ง ผมโพสต์ลงไปแล้วไงบนเชียงใหม่สร้างรัฐบาลไม่กินแบ่ง ไม่กินแบ่ง นะ เดี๋ยว อ่ะ
คุณออกไกลๆก็ได้แต่คุณอย่าไปออกใกล้ๆเนี่ยโอ้โหคนร้องไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ยมันชื่ออะไรวะ
อร่อย
อ๋อ
แนะนำนะครับ ไปละ
เอาเลยดีครับสามกล่องครับ
คลิปนี้ไว้สำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ love love ฝากดูคลิปย้อนดูคลิปด้วยนะครับ YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือน รัก